เปิดตำนานผาวิ่งชู้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ้าหลิน Channel นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานรักผาวิ่งชู้ค่ะ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ไหมคะ ถ้าหากยังไม่เคยนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในวันนี้จะมาเล่าเรื่องตำนานผาวิ่งชู้ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของอดีตรักอมตะผาวิ่งชู้ โดยที่ดิฉันได้อ้างอิงมาจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์ Chiang mai news และหนังสือส่งเสริมการอ่านชุดท้องถิ่นไทย เรื่องเล่าเรื่องเมืองเหนือว่าด้วยสถานที่สำคัญต่างๆ ที่ถูกเรียบเรียงโดยอสิธารา
ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ย้อนรอยอดีตรักอมตะผาวิ่งชู้ สถานที่แห่งนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง ณ นครเชียงใหม่ต่อกับชายแดนนครลำพูน ไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก สถานที่แห่งนี้ที่ตั้งอยู่บ้านดงดำ หมู่ห้า ตำบลฮอด อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อไปถึงบริเวณนั้นมีลานกว้างไว้สำหรับจอดรถนักท่องเที่ยวมีป้ายขนาดใหญ่มีข้อความว่าย้อนรอยอดีตรักอมตะผาวิ่งชู้ ด้านหน้าศาลามีรูปปั้นม้าสีขาวกับรูปปั้นผู้ชาย สำหรับผาวิ่งชู้เป็นตำนานพื้นบ้านล้านนาผ่านมานับพันปี โดยมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า พระยาแสนโทเป็นผู้ปกครองเมืองพิสดารนคร หรือเมืองฮอดณปัจจุบัน มีธิดาชื่อพระนางแอ่นฟ้ากับพระนาย และได้ไปรักใคร่กับลูกชายเสนาชื่อน้อยสิงห์คำ ปัญหารักต่างฐานอันดรจึงเกิดขึ้น เมื่อพระยาแสนโททราบเรื่องจึงเรียกคนทั้งสองคนมาว่ากล่าวตักเตือน หากฝ่าฝืนกฎมนเทียนบานจะมีโทษประหารชีวิต แต่ด้วยความรักที่ทั้งสองมีต่อกันจึงตกลงหนีกันออกจากเมือง โดยการควบม้าขาวไปกลางดึกสงัด เมื่อความทราบถึงพระยาแสนโทได้กริ้วมาก สั่งเสนาอามาตย์และทหารออกติดตามพร้อมสั่งว่าหากเจอทั้งสองคนให้ประหารชีวิตเสีย ขณะที่พระนางแอ่นฟ้าและน้อยสิงห์คำกำลังควบม้าได้ยินเสียงเท้าม้ากระทบแผ่นดินสะเทือนลั่นตามมาติดๆทั้งสองคนเห็นจวนตัวจึงหยุดริมชายป่า จึงปรึกษากันว่าอยู่ก็ตายหนีก็ตาย เราจะกระโดดหน้าผาอันสูงชันนี้ตายไปด้วยกัน ทั้งสองจึงเห็นควร จึงเอาผ้าขาวผูกตาม้าไว้ เพื่อไม่ให้ม้าเห็นหน้าผาแล้วจะวิ่งไปทางอื่น พระนางแอ่นฟ้าเห็นว่าน้อยสิงคำไม่กล้าบังคับม้าให้กระโดดหน้าผา จึงเป็นผู้ควบคุมม้าแทนให้น้อยสิงคำนั่งซ้อนท้าย จากนั้นพระนางแอ่นฟ้าได้ตีม้าอย่างแรง ม้าจึงวิ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ตกลงไปหน้าผาอันสูงชัน ลงสู่แม่น้ำระมิง หรือแม่น้ำเปิง จมหายไปทั้งม้าและคน หลังจากโศกนาฏกรรมนี้ หน้าผาแห่งนี้จึงเรียกว่าผาวิ่งชู้ ร่างของน้อยสิงคำลอยไปติดท่าน้ำแห่งหนึ่ง จึงเรียกที่แห่งนี้ว่าบ้านน้อย ร่างของพระนางแอ่นน้อยลอยไปติดอีกท่าน้ำหนึ่ง จึงเรียกว่าบ้านแอ่น ส่วนผ้าขาวม้าที่จมอยู่ในน้ำเรียกว่าวังผ้าขาว ส่วนร่างของม้าลอยไปติดไม่ไกลนัก จึงเรียกว่าท่าม้า ส่วนพระนายน้องชายของพระนางแอ่นฟ้าที่ร่วมขบวนมากับทหารที่ไล่ติดตามพระนางแอ่นฟ้ากับน้อยสิงคำ เห็นรอยม้ากระโดดลงไปหน้าผา จึงโศกเศร้าเสียใจอาวรณ์เป็นอย่างยิ่ง และตรอมใจตายที่ริมห้วยใกล้หน้าผาและเรียกที่แห่งนี้ว่า ห้วยพระนาย และทางพ่อแม่ของพระนางแอ่นฟ้ากับพระนายเสียใจมากและมาทำบุญนำสิ่งของทิ้งลงแม่น้ำได้ลอยไปติดตามที่ต่างๆ จนกลายเป็นชื่อหมู่บ้าน เช่น ข้าวแตน เป็นบ้านผาแตน หม้อ เป็นบ้านวังหม้อ สลุง เป็นบ้านวังลุง มาจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องราวโศกนาฏกรรมก็ได้จบเพียงเท่านี้
หากท่านผู้ฟังสนใจที่อยากจะฟังสถานที่แห่งไหนอีก สามารถส่งมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามผู้ทำด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ